สูงเกินจำเป็นฮัลโหลแล้วถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรกางสูงสุดแบบนี้ นี่คือขาตั้ง Ulanzi MT เจ็ดสิบสาม มันคือขาตั้งเล็กครับ ถ้าเทียบกับมือผมนะ สูงกว่ามือผมนิดเดียว มันคือขาตั้งที่มีหัวบอล และเวลาที่ขันเนี่ยไม่ต้องหมุนทั้งขานะฮะ หมุนแบบนี้เข้าไปที่ตัวกล้อง แล้วก็มีตัว cold shoe ตรงนี้นะฮะสำหรับการติดไฟ แอล อี ดี เข้าไปได้ด้วย หรือคุณจะติดไมค์ติดอะไรก็แล้วแต่ ตัวขาเป็น tripod ล็อกแบบนี้ นี่คุณได้ยินเสียงแปะๆนะแบบนี้ครับ แล้วไม่ต้องมาหมุนมาอะไรนะ แค่นี้ก็คืออยู่แล้ว เวลาตั้งก็ตั้งเข้าไปอย่างนี้ มันรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งจุดห้า กิโลเลยนะครับ เห็นมันเล็กแค่นี้ ผมมองว่ามันคือลูกผสมการออกแบบ มันคล้ายขาตั้งที่เป็นตัวใหญ่ที่ยืดขึ้นมาแล้วสูงเท่าตัวผม แต่ขนาดมันเหมือนโดนไฟฉายโดเรมอนย่อส่วนลงมาครับ ให้มันเหลือแค่นี้ฮะ เพราะงั้นมันถึงได้แข็งแรง หดสั้นสุดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนเท่านั้นเอง ส่วนกางสูงสุดเนี่ยมันได้สูงถึง ห้าสิบสี่ เซนฮะ สูงกว่าหน้าผมอีก ผมใช้กับกล้องตัวนี้ครับ Sony Alpha เซเว่น ซี Mark ทู ติดเลนส์ FE ยี่สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ GM ติดไมค์ ECM-B10 เวลาขันเข้านะฮะ คุณไม่ต้องหมุนขาเข้าไปแบบนี้นะ คุณหมุนเฉพาะไอ้ตัวเกลียวเข้าไปแบบนี้ easy เลย ล็อกให้เรียบร้อย แล้วคุณก็ปรับหัวบอลให้มันตรง ส่วนความสูงที่ผมจะใช้บนโต๊ะนี้นะฮะ มันดึงขึ้นมาแค่นี้มันก็เหลือๆแล้วครับ ส่วนมุมที่ได้นะฮะ มันจะได้มุมแบบนี้ อันนี้คือมุมที่คุณจะได้จากขาตั้งตัวนี้ กางแค่นี้ได้ แล้วมันก็รับน้ำหนักอยู่ด้วย แล้วอันนี้เป็น trick นะฮะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลายกขึ้นระดับความสูงนิดหน่อยแบบนี้ ขามันเป็นขาเล็กใช่ไหม ไม่สบายใจ อยากได้เป็นขาข้อใหญ่ทำยังไง trick คืออย่างนี้ ให้คุณยกสุด แล้วคุณก็กดมันลง แบบนี้ครับ คุณจะได้ขาข้อใหญ่ แล้วคุณจะรู้สึกดี แล้วก็วางอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะกางสูงสุดให้คุณดูนะฮะว่าติดกล้องแล้วกางสูงสุดเนี่ยวางบนโต๊ะมันสูงขนาดไหน สูงเกินจำเป็นฮัลโหลแล้วถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรกางสูงสุดแบบนี้เผื่อคุณอยากจะถอยกล้องให้ไกล แต่ว่าคุณนั่งร้านกาแฟแบบนี้มันถอยไม่ได้ คุณทำแบบนี้ วางบนเก้าอี้ ผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่มันออกแบบมา มันเป็นคนคนหนึ่งอ่ะลองดูมุมไหมนี่ ปั๊บคุณอยากได้มุมที่มันแบบสูงพอดีพอดีนะ เป็นไง มุมนี้อย่างดีไหมวางบนเก้าอี้แบบนี้ไม่ต้องเสยเหนียงไม่ต้องสอยคาง มันได้องศาที่เราอยากได้เลย แล้วคราวนี้ถ้าเราอยากให้ใกล้ไกลนี่เราขยับเก้าอี้เอาทำเหมือนประหนึ่งมันเป็นคนเนี่ยฮะปึ๊บ perfect เลยฮะ เห็นไหมคุณอยากได้มุมแบบไหน คุณได้แบบนั้นเลย ด้วยความที่ขาตั้งมันค่อนข้างจะสูงในระดับกลางอ่ะเออมันทำแบบนี้ได้ครับ ผมว่า work มากเลยนะความสูงมันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ แล้วรับน้ำหนักกล้อง full frame อย่าง Alpha เซเว่น ซี Mark ทู ติดเลนส์ FE ยี่สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ GM แล้วติดไมค์ ECM-B สิบ เข้าไปได้แบบนี้ประเสริฐสุดๆ แล้วนอกจากนั้นนะฮะเราก็ใช้มันเป็นไม้เซลฟี่ได้สมมติว่าคุณหดสั้นงี้ใช่ไหมคุณก็ใช้เป็นไม้เอาไว้ถือแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปจับที่ตัวกล้อง แล้วน้ำหนักของตัวขาตั้งมันก็ไม่ได้หนักมาก ก็ถือว่าใช้กับกล้อง full frame อย่าง Alpha เซเว่น ซี Mark ทู ได้ดีมากๆเลยนะฮะเผื่อใครจะถ่าย vlog นะก็เปลี่ยนเลนส์อาจจะไม่ใช่ ยี่สิบสี่ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเลนส์เอ่อยี่สิบเงี้ยก็ได้แต่คุณอยากให้มันยาวออกไปใช่ไหมคุณก็ยืดอะไรอย่างงี้ปรับองศาปุ๊บหัวมันเป็นหัวบอลนะ ปั๊บยาวๆ ซึ่งไม่รู้จะยาวไปทำไมแขนรับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันก็มีน้ำหนักนะ Alpha เซเว่น ซี Mark ทู ติดกับเลนส์ G Master แบบเนี้ยมันไม่หนักมากก็จริงแต่มันก็หนักเหมือนกันถ้านานๆ แต่ว่าถ้าคุณต้องการมุมที่มันมันยาวออกไปอ่ะแต่ไม่นานถ้าคุณว่าคุณถือได้อ่ะถือสักประมาณแบบสามนาทีอะไรเงี้ยแล้วก็พูดเงี้ยคุณก็ทำแบบนี้ได้นะ มันก็ได้มุมที่แบบหลากหลาย หรือคุณอยากจะถ่ายมุมสูงเนี่ยเกิดแบบเจอฝูงชนใช่ไหมปรับจอแบบนี้ใช่ไหมถ่ายไอดอล ฮัลโหล เผื่อใครไปถ่ายหนุ่มๆซีรีส์วายนะฮะเพิ่มความสูงให้ชีวิตก็สามารถจะทำได้นะ ประมาณนั้นครับ นี่คือขาตั้งกล้อง Ulanzi MT เจ็ดสิบสาม ถ้าใครอยากช้อปปิ้งนะฮะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ